ปีนี้อะลีอะลอแต่ละปีก็บ่ปานใด
อืม
อืม
แต่ละปีมีแต่ว่าเข้าไปเอาแถวตารางเฮือนนั่นนี่มันไล่เอาตามทางได้
โหดแท้เนาะ
อืม
โดย
แบบว่าผู้แรกผู้นั้นโจรน่ะเคยจับได้อยู่บ่แต่ละเทื่อ
บ่ทัน
บ่ทันจักเทื่อเนาะ
บ่ทันเพิ่นจักเทื่อ
มีอาวุธเนาะก็ย้านได้แบบนี้
โดย ส่วนมากเพิ่นสิเอาแบบมีแต่แบบผู้ขับรถแบบอ่อนแอนะช้าๆนะผู้ที่ถือรถแบบ
อืมอืม สบายดีน้องชายล่ะ
โดยสบายดี
อืมคือนั่งกุมโทรศัพท์อยู่
อิหยังคือมานั่งกุมโทรศัพท์อยู่
ยากเรื่องกลุ้มใจนี่แหละ
อืม
ใจหยังเนาะ
ถ่ายคลิปลงไปแล้วมันมันจังไดมีปัญหา
อืม
เอ้ามาแต่น้องแดงที่นี่กันน้องแดงมีปัญหามาหาน้องชายหล่ากับน้องชายหล่ามีปัญหาอีกพี่น้องเอ้ย
หน้าบูดหน้าบึ้งอีกแล้วเนาะ
<laughs> เกิดอะไรขึ้นบัดนี้
ลงคลิปมันมันติดแดง
เอ้าเจ้าไปถ่ายมีเสียงเพลงเข้าบ่หรือว่าจั่งใด
จัก
หรือว่าคลิปมันซ้ำกับหมู่บ่
โดยน่า
หรือว่าถ่ายผู้เดียว
ถ่ายกับน้องดาวนะสองคนเมื่อวานนี่
อืม
ถ่ายอันแจ้งงานว่าสิลงมาตั้งที่รถลงแล้วมันบอกว่ามีลิขสิทธิ์
แต่ว่าของน้องดาวเป็นคือกันบ่
น้องดาวมีช่องบ่จ้ะ
น้องดาววันนี้มีช่อง
น้องดาวบ่มีช่อง
อ๋อถ่ายนำกันคู่กันซื่อๆ
โดย
น้องดาวเพิ่นนั่งเฮียข้าง
ถ่ายเก็บงานนำกัน
เอ้าแต่เจ้าไปเว้าเรื่องหยังคือติดแดงเนาะ
อืม
บ่แม่นติดแดงมันบอกว่ามีลิขสิทธิ์เปิดรายได้บ่ได้
อ๋อเออๆๆแล้วก็เลยลบคลิปนั้นถิ้ม
ลบถิ่มบ่ลงเลยลงสองเทื่อก็ติดสองเทื่อละยาละ
หากได้จากวิวหาเจ้ารถถิ่น
สองร้อยสามร้อย
หรือว่าเป็นนำคนดังบ่ลบกันมันติดลิขสิทธิ์เนาะ
อืม เสียดายเด้เนาะสองร้อยสามร้อย
โดยลงคลิปใหม่เด้อบ่บ่ลงเลยคลิปตัวนั้น
ก็คือคลิปเจ้าถ่ายเมื่อวานนี้แต่
อืม
โดย
เจ้ามาลงตอนอยู่ตอนนี้
โดยเพราะว่าอยู่บ้านน้องหลามันลงยากเด้บ่มีสัญญาณถ่ายได้เว้ยเพื่อจะได้ลงคลิปบ่ได้ง่าย
อืม เอาแต่บัดนี้เวลาน้องใส่หลาอยู่บ้านอยู่เรือนนี่ไปลงคลิปอยู่ไสซะ
ได้ขี่รถลงไปอีกลักหนึ่ง
แต่ละมื้อนะ
โดยอยู่บ้านเดือไล่ไปลงอยู่บ้านเดือ
อืม
อืมมันบ่มีนี่บ่บ่มีอันรักเครือข่ายบ่
อืม
โดย
แต่ว่า
พอแล้วจ้ะ
โทรอิหยังใช้เฟซใช้ ไลน์ นี่ปกติบ่
โทรกดบัตรได้บ่บ่ได้แล้วเสียงเก้อเก้อกะก้าไปนะ
อื มใช้งานยากเด้นี่เนาะ
โดย
แต่ว่าส่วนหลายช่วงเวลาลงคลิปนี่มีแต่ช่วงเวลาเว้นบ่
โดย
เพราะว่าตอน
คันกลางค่ำเล็กหน่อยก็บ่กล้าไปคือกันแบบค่ำห้าโมงหกโมงก็บ่กล้าออกจากเรือนแล้ว
อืม โอ้
ย่านโจรหลายทางบ้าน
โอ้เป็นแต่ย่านแท้เนาะสลายเนาะ
คือ คือคือชุมเจ้าไปหาถ่ายคลิปนี่ก็บ่ให้ไปค่ำเมื่อค่ำคันไปไปแต่ตอนเว้น
อืม
เออข่อยคิดว่าสิไปอยู่จากมื้อว่าไปอันว่าไปหาน้องดาวนะก็บ่เป็นตากล้าไปได้จ้ะเนาะ
อืม ระวังไหนละไปก็ได้
มันมีป่าบ่
ก่อนก่อนสิทางเข้าบ้านน่ะมันเปลี่ยวบ่
บ่มีแหล้ว
อืม
บ่มีป่าเด้ทางทางยางนี่ตามคลืดนี่เพิ่นไล่เอากันเลย
เออเป็นตาย้านแท้
ทางอย่างไร
มื้อนั้น
มันคือโหดแท้เนาะ
เอารถ
โดยเพิ่นจับปืนจับหยังไล่จี้เอาได้คันโจรปล้นก็ได้
อื
เจ้าบ่จอดกับเพิ่นยิงเอาแล้วแหละ
ม ตายตายตาย
คือเรื่องนี้นี่มีมีโดนแล้วบ่เฮ็ดแบบนี้หรือว่าตลอด เกิดขึ้นโดนแล้วบ่
หาก็เกิดขึ้นในปีนี้แหละ
อื
ปีนี้อะลีอะลอแต่ละปีก็บ่ปานใด
ม
อืม
แต่ละปีมีแต่ว่าเข้าไปเอาแถวตารางเฮือนนั่นนี่มันไล่เอาตามทางได้
โหดแท้เนาะ
อืม
โดย
แบบว่าผู้แรกผู้นั้นโจรน่ะเคยจับได้อยู่บ่แต่ละเทื่อ
บ่ทัน
บ่ทันจักเทื่อเนาะ
บ่ทันเพิ่นจักเทื่อ
มีอาวุธเนาะก็ย้านแน่แบบนี้
โดย ส่วนมากเพิ่นสิเอาแบบนี้แต่แบบผู้ขับรถแบบอ่อนแอนะช้าๆนะผู้ที่ถือรถแบบบ่ไวนะ
อืมอืม อืม
แบบผู้หญิงผู้หญิงนี่เพิ่นไล่เอานะ คันผู้ชายคันผู้ชายก็แม่นเด็กน้อย
ก็เห็นเพิ่น
อืมเบิ่งแบบเพิ่นแต่ว่า
อืม
ที่
เพิ่นเบิ่งท่าทางการขับรถเนาะ
โดยว่าสิอืมทำได้เหรอ
อืม โอ้คันจักแบบที่นี่ เวลาข้อยไปบ้านเจ้าข้อยต้องขับรถได้ไวเนาะเพื่อให้วิดทาง
โดย อันนี้น้องหลาก็เคยโดนมาแล้วเทื่อหนึ่ง
โอ้
โอ้
โจรชิงทรัพย์
หลายปีแล้วบ่น้องชายละ
บ่ว่าปีนี้แล้ววังเมื่อนี่แหละ
อืม
เมื่อวังที่ว่าไปซื้ออะไรจ้ะลูกตะบานยัดน้ำนี่แหละ
โอ้ใกล้ๆนี่
เดือนวังเดือนเก้า
โดย
ใกล้ๆได้อเถอะเนาะ
ดับนี่
เดือนเก้านี่
โอ
หากะผ่านไป้นี่
ผ่านไปบางมือสองมือไปกับน้องจ้อยเพิ่นนะ
อืม
อืม
ไปสั่งจับปืนจับไปสั่งไล่วะ กลางเว้นแท้ๆเด้อเอ้ย
อืม
เออ ไปกลางทางรถ
มาแล้วน้องหลาแล่นไปแล้วพอดี ไปพ่อไปจ้ะหมู่อันหมู่คู่บัดคนบ้านเดียวแล้วเพิ่นยา
จะคนโจรน่ะ
อ๋อ
สองคน
อืมเจ้ากับสองคนกับน้องจ้อย
โดยปิดหน้าปิดตาแต่เพิ่นว่ามีอาวุธอันนี้เป็นมีไปสั่งแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่า
ตั้งใจจะไปซื้อหมักหมอกหมักไม้ละ
โจรน่ะบ่ฮู้บ่ฮู้อายุประมาณส่ำใดบ่ น่าจะเป็นวัย
คนใหญ่นะ
ใหญ่บ่
ใหญ่สูง
เพิ่นตามหลังมาบ่
โดยที่แรกเพิ่นก็ นั่งนี่ซะอยู่บนทางโค้งทางเปรี้ยวๆดอก
เออ
บนป่า
อืมอืม
อืม
พอดีเห็นทางนี้ปุ๊บก็เอ้าวะยังจ้อยว่ะ คือไปแปลกแล้วว่าสองคนเนี่ยว่าซี่ ซี่อันที่หน้าน้องหลากับน้องจ้อยซี่แล้ว
เออ สี่มือใส่รถ
ไล่ โดย
เพิ่นว่าให้จอดรถแล้วหั่นเนาะ
แล้วได้หยังของเจ้าไปแหน่
ไม่ใช่ว่า บ่ทันหยังดอก
จะเบิ่นรถไปเลย
น้องหลา โดยน้องหลานักซึ่งอยู่
<laughs>
อืม
เออ
เอาดีๆนะเพิ่นบ่ยิงเนาะ
น้อง น้องหลาน้องหลาแล่นแล่นวิทย์ก่อน บ่เป็นหยัง
เอารถเลยจ้ะเออขับรถแล่น
ขับรถ
อ๋อแบบว่าเห็นใกล้ๆแล้วเพิ่นชี้มือใส่
โดย
อ๋อ
ไปย่านเนาะ
ในปีหน้าปีตาอยู่เนาะบ่จื้อแล้วจักไผเป็นไผ
เออบ่จื้อเลยอีกอย่างก็ตกใจอีกเนาะ
แม่นๆ
โดย
อันตรายนะทางบ้านเจ้านี่เนาะ
อืมบ่เป็นไตไปได้ฉันเฮาผู้หญิงสลายเอ้ยคิดว่าสิไปอยู่ได้
โดย
จากจากทางนี่เข้า เข้าในอัน จากถนนดำเข้าไปในบ้านเจ้านี่จักกิโลในหมู่บ้านเจ้า
ไกลเติบ ตั้งแต่ไกลไกลอยู่หลายลักอยู่นะ
ไกลบ่ โอ้
เฮ็ดให้หมักโมเด้อไอ้แก้วเด้อสบายดีเด้อ
ตั้งแต่ซิโนพี่ละ
โดยสบายดี
อืม
อืมสบายดีช่างแก้ว
โดยสบายดี
โอ้จาก
สิพักเที่ยงกินข้าวบ่บัดนี้
จากทางดำเข้าบ้านช่างแก้วจักกิโลนะ
สิบเจ็ดโล
สิบเจ็ด
โดย
อ้า ดโธ่
ไปเถอะบ่จ้ะบ่
ห่วยแต่ขนาดทางเราหากิโลก็ยังว่าคือว่าไกลทางบ้านเรานี่
อืม คิดว่าสิไปอันว่าไปหาน้องดาวอยู่ว่าน้อง
ทางดำได้บ้านเรา
มันก็คือง่ายบ่
น้องชายหล่าว่าว่ามีโจรมีหยังบ่กล้าไปได้บัดนี้
มันก็ ใกล้ก็คือว่า ไกลคือว่าใกล้บ่
โจรไม่ใช่
โจรไล่นำทางหั้นแหล้ว
โอ้มันผ่านไปแล้วนะ
คืนเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันขึ้นเว้นกลางคืนจะบ่ได้ เว้นบ่เป็นหยัง
โอ้กลางเว้นน่ะบ่เป็นตาย้าน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ
เว้นเป็นกลาง้คืนนั้น
อ่ะเอาเก็บในแบบมัวลงไป
ฮอดสิบโมงเก้าโมงสิบโมงไปเลย รับประกันบ่ได้
โอ้ยกลางเว้นกลางหยังก็คือย่านอยู่กลางเว้นก็แถวลงสวรรค์นั่นก็คือว่าไล่เอารถกันก็ยังมี
อืม กลางเว้นกลางเว้นบ่บ่ย้านบ่ย้าน เดี๋ยว
ย้านแน่นอนแบบว่าไล่เอาไล่
เราต้อง เราต้องไปมีคู่แหละเป็นผู้เดียวจะ
อืม
ก็เสียวอยู่
เนาะ
ขนาดผู้ชายก็ยังเสียวเนาะอืม
เห็นไป หน่อยเห็นไปเป็นมีคู่มีคู่แหละบ่เป็นหยัง
อืม
สองคนคนขึ้นไปบ่เป็นหยังเนาะบ่เวียง
เลย
เห็นว่าไปผู้เดียวจะ บ่ได้เพราะว่า
คือน้องชายหล่าอีแน่เนาะ
เพิ่นหลัดผู้หนึ่งเขาต้องผู้หนึ่งแล่นหาคน
โอ้แม่นแม่นแม่น
ซอย ได้บ่เป็นหยังเพิ่นเพิ่นบ่หลัดเบิดทั้งสองดอก
ข้าอยู่กันตั้งสติได้จะว่าตั้งสติบ่ได้สองคนสามคนก็ยันว่าอ้ายอ้ายยืนห้องอยู่ไห้
บ่เป็นหยัง อืม โอ้ห้องขึ้นก็มีมีมีคนช่วยเฮาแล้วมันเฮือนติดๆกันอยู่
อืม
บ่มีบ่เป็นทางเปลี่ยว
อ๋อบ่ได้ห่างเรือนคนปานใด
โดย เฮือนเฮือนคนสุดเส้นทางแล้ว
โอ
ครับกลางคืนน่ะแม่นอ้ยู่
นี่กลางคืนเสียบ่ได้บ่มีไฟช่วยเฮาได้กลางคืนเจ้าเจ้าของอ้ากะเขาบ่สนได้กลางคืนเพราะว่า
ก็แฮ่งย้านเนาะ
เขาให้จักลี่พร้อม
ในเดือนเดือนไหนวะอันที่ว่าเขายิงอยู่
อ่า
เขายิงอยู่อันบ้านนั้น บ้านหยัง นู่นนะคู่อ่ะ
โอ้
นนคู
ที่แล้วนี่บ่
ที่แล้วนี่เนาะ
ไปแล้วนี่นั่น อันแบบอันเหตุการณ์ยิงกันนั่นนี่
เลย
ค้าขายรถเถื่อนนำกัน
โอ
อ้ืม
ค้าขายรถเถื่อนมันเป็นบ้านอยู่ แถว กงหมากกกแดงแหละค้าขายรถเถื่อนซื้อรถเถื่อนนำกัน และสุดท้ายแล้วเอาเงินแล้วหักหลังกัน
อืม
อ่า
แต่ไล่ เบ็ดคือ คือผู้นี้มาขายให้เพิ่นข่อย
โดย
อ่ามาขายข่อยแล้วเอาทั้งเงินทั้งรถ รถแล้วบ่ให้
อืม
เงินก็บ่ให้
อืม
อืม
เออหักหลังกันเด้
อืม
จะเป็น แล้วขึ้นจากห้าแล้วไล่
อืม
ผู้ไล่เพิ่นบ่มีอาวุธ นะ
ไล่ไล่เอาเงินคักแน่เนาะไล่บ่มีอาวุธ
ไล่
<chuckles>
ไล่มันบ่ได้มีหยังมีแต่โตโตละล่ะสองไอ้น้องไล่
เอากำปั้นไล่เอาสู่เนาะ
ไล่ไล่มาแล้วโอ้ มึงไล่ไล่ก็เนาะว่า
อ่า
มีมีมีหมู่เนาะพวกกันอยากเฮ็ดกันน่ะมันมีหมู่หมอนี่ปบอย่างเดียวหมอละแล่นมานํหลัง
อา
จังซี่จ้ะกัน
อ่า หมอหมอแล่นมาหลังปืนยิงอะนะ
อ่า
อืม
ปืนยิงแล้วปืนยิงหมอหมอขับ
อา
อ่า
หมอหมอหมอผู้ขับตายหมอผู้ซ่อนก็ ไปพื้นโยงหมอแขวง
อืม
อื ม
อันแรกรถตั้งแหงเนาะยิงยิงยิงหมอขับ
อ่า
โย่เห็นหมอผู้ซ่อนก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
อืม <chuckles>
มันก็เออไอ้ยิงยิงผู้ซ่อนยังใครเนี่ยหมอหมอผู้ขับขึ้นรถได้
แม่น
อ่า ยิงมันยิงหมอหมอผู้ขับ
เห็นเนาะ ข่าวในเพจโอ้ย
อ่า
อันตรายได้ทางในคลิปนี่เป็นธรรมดา
โหดกับโจรเนาะ
แต่
อืม
แต่ก็บ่เป็นหยังมันโจรมันโจรฆ่าโจรอ่ะนะโจรเฮ็ดกับโจร
อืม
เป็น ขัดแย้งทางด้านธุรกิจกัน เองมันหักหลังกันเอง
บ่เป็นตาไล่เด้อไล่อันลูกกำปั้นนี่เนาะ
ก็ ก็ เบื้องต้นก็ย่านนั้นหมอนี่เคยหักหลังกันแล้ว
อืม
เขาจะแก้แค้นขึ้นก็มี
โดย
มันบ่ฮู้จักสาเหตุเขาเนาะ
โดย
บ่ฮู้ ก็เสียวอยู่ก็เห็นๆอยู่ออกในเพจในไลน์ก็
คิดว่าจักมื้ออยากไปทางบ้านเบาอะไรทางแก้วอยู่ก็น้องดะน้องไทลาว่านี่ก็เป็นตาย้านแน่เนาะ
โดยบ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปลิ้นก็ได้
กับกลางคืนนั่นนั่นเนาะกลางเวทกับคนยันอยู่เลยข่อย
บ่เป็นหยัง เออ หับ
คันคันว่าคันว่าเปรี้ยวคิดย้านอยู่กลางเว้นกลางคืน
หับหับประกันให้
เขาเห็นผู้หญิงเขาเห็นผู้หญิงเห็นว่าเขาจะได้ลุก
ว่าหับประกันให้บ่บ่เป็นหยังกังเวรไปโลด
อืม
เพราะว่าน้อง ลูกสาวของของลุงก็เคยมา
เออ
มาซิโนปาผู้เดียวเราก็มา
อืม
เรามาเอาเครื่องออนไลน์มาเครื่องกันอยู่ คนส่งเด้เราขายเครื่อง
โดย
โอ้
ออนไลน์
ลูกสาวขายของออนไลน์
โดย โดยเพิ่นก็
ได้เงินดีเนาะขายของออนไลน์เนาะ
มาเอา ก็ก็ได้อยู่ครับผมบ่ได้เพราะได้บัตรเติมเงินเพิ่นนั่นแหละ อืมในเพิ่นเฮ็ดบ่เคยเพิ่นบ่ทันเฮ็ดใหญ่เฮ็ดค้าก็ค่อยเฮ็ด
ก็เพราะ แบบเฮียนเฮ็ดนะเนาะฝึก
เออ
เรียนเฮ็ด
ไปเรื่อย
กำลังเริ่มเลย
กำลังเริ่มก็บ่ทันเฮ็ดใหญ่
ๆยังบ่เก่ง
ขายดีขายปังก็สองสามปีก็ห่วย
โดย หาก็เริ่มเฮ็ด
เป็นเศรษฐีน้อยแล้ว
ขึ้นใหญ่ออกใหญ่ออกแล้วเนาะ
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นแหละ <laughs> เออ
ไอ้น้อยพอกับอันว่าอ้ายก็มีทุนหลายอยู่ ลงทุนให้
เอาน้องเพิ่นผู้นี้บ่
ยันเลยแหละ โดยน้อง
จักปีน้องนั่นน่ะ
น้องประมาณสิบ สิบหกปี
อ่าอ้ายสิบแปดน้องสิบหกอืมห่างกันสองปี
โดย อ้ายก็ฮอดยังฮอดซาวแล้วสิบเก้าแล้ว
ก็
ได้ยินแล้วจมอยู่ได้ค่ะว่าอยากได้
หน้าเศร้าเนาะ
โดย
เมียค่ะ ไปได้สร้างแก้วพร้อมแล้ว
<laughs>
โดย
บ่เงินในถุงกระเป๋านะแม่น
ยังได้เมีย
ไป
จม
เอ้า
ยังไงเมีย
เจ้าหั่นแหละ
ว่าบ่
บ่ บ่ได้จมนะ
บ่ทันบ่ทันได้เคยเห็น อืม
คือว่าถามว่ามีผู้สาวแล้วแต่ผู้สาวไป
บ่ได้จม
โดย
ไทยค่ะ
เซลเซลน้องชายหลาดินบ่
อืม เดี๋ยวพอดีให้เวลาแล้วหาหาเงินซอยแต่งกะ
อืม
เนาะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวซอย
พอไว้แล้วเอ้ยหลายกะมิวดีคือหยัง
ซอยซอยซอยน้องสลาเด้อเนาะเป็นน้องสลาเอาแต่
โดย
ช่วยช่วยเบิดมีบ่
ซอยบัดมี ร้อยบาทนะ
เออช่วยเบิดมีร้อยบาทตูดเบิดมือ
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs> เมาแอะเมาแอนเด้อ
เสียวซองให้ ใบใหญ่แล้ว
เออ
ใส่ละลายเด้อไปจะเช็คเบิ่งซองนะ
เออ เออเขียนชื่ออีก
มีมีบ่ผู้เช็คซอง
เออ
เห็นแข
เช็คเองก็ได้
ว่าเห็นแขกมามีอยู่บ่ผู้เช็คซอง
อืม
<laughs> ก็ยันบ่มีเนาะ
เออ
ใบมากอะ <laughs> เชิญเชิญเชิญนั่งนั่ง
เออ
นั่งโต๊ะ อืม
แล้วมื้อนี้เฮ็ดหยังเฮือนของแม่จอนสังแก้ว
ทาทาสีของเพิ่น
โอ้แล้วแล้วบ่ทางในน่ะ
ยังกำลังเริ่มทา
อืม
ทาสีก่อนปูกระเบื้องเนาะ
ทาสี ทาสีก่อนมัน ถ้าเขาไปปูกระเบื้องก่อนไปทาสี มันขั้นถูอีก
มีงานจักบ่อนสังแก้ว
ถูให้ไม่จรแน่ถู
ครับตอนนี้
แม่น
ก็ช่วงนี้ก็สิเรือน เมจรนี่แหละเฮ็ดเรือนเมจรแล้วก็
โอ้มีบ่อนเดียวอืม
ก็สิไปต่อทางพุ่น ที่คันเฮือนน้องหลา
อืม
แต่ที่คันเฮือนน้องหลา ก็ฮอดออกพรรษาพอดีก็จะจะตั้งเสาเฮือนน้องจ้อย
โอ้งาน
โอ้
สิต่อแถวพุ่นแล้ว
ต่อเนื่องเลยเนาะ
ดีแล้วจุ๊บเจ้าก็ขึ้นไปลิ้นนำบ่เป็นหยัง
อ่า น้องชายหลานี่คำว่าแต่งเมียนี่บ่เป็นตาแต่งเพลงเด้อคือนะก็มีเนาะน้องชายหลา
โดย เพื่อนก็มี
เออ
เออแต่งมาอยู่โลด
เนาะ
โอ้ เห็นเห็นบ่ได้แถวนั้นก็เอาซอกแถวบ้านโคกเด้อ
เออ
คือว่าผู้สาวแถวบ้านโคกคุยกันแล้วบัดจักจั่งใดแล้วว่าเลิกได้แล้ววะ
<laughs>
บ่ถูกใจเราเนาะ
บ่ถึงใจว่าก็เลิกแล้ว
คุยกันเล่น
อือ
สิพักเที่ยงกินข้าวบ่บัดนี้
เลิกบ่ถูก
ๆยังทำ
ยังเห็นยังบัดนี้น้อง
ไม่ยาว
โสทอง
ตัดไม่ทาสี
อืม
อันหนึ่งเลย
โอเคเสร็จเนาะ
เอฟ ซี ก่อน
<laughs> หวยมาทางข่อยแท้ตัดปุดคอข่อยได้
เนาะว่ากันยาวยาว
ทำใกล้เนาะเลยเนาะยังถึง
เออ เออ ได้ยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
ต้มกบ
ต้มกบ
ยังบ่ทันต้มซ้ำ
อืม ยังบ่ทันต้มหิวก็คักก่อนบ่จังต้ม
อันยังบ่ทันได้กิน
<laughs> อยากบัดอยากคักๆมันจะกินแซ่บ
อา
มันจังแซ่บติ
หน่อย
อืม
จัดการน้องหลาต้มกบ
อ๋อซื้อมาแต่บ้านพู้น
โดยกบนาเฮานี่แหละ
กบก็กบตัวใหญ่ใครอยู่ต้มก็เนาะจังแซ่บ
อืม
ใหญ่เติบนะ
อืมแซ่บได้แบบฉันนะ
ถ้าอยู่ยามนี่กบมันอยากถูกแน่ ช่วงนี้นะ
ครับ
หนึ่งกบสองบักถั่วถูกขนาดสังแก้ว
อยู่ซิโนบ่
อยู่บ้านตลาดนัดนี่
เออ
สามสามกำสิบพันแต่ก่อนโอ้แพง
เออมักถั่ว
สองกำห้าอีก
มักถั่วนี่ มีอยู่เขาซิโนมื้อน่ะแม่ค้าเจ้าให้ เจ้าก็บ่ได้เจ้าแพงดอกเจ้าสามพัน
จะกำนะ
เกือบว่าสิใส่กระตาบ่อยากเหลือพุ่นแหละบ่กล้าซื้อหลายโพดบ่กินบ่หมด
สาวพันเนาะว้า
หน่อย บ่กล้าซื้อ
มันหลายพวกเดี๋ยวบ่กล้าชื่อได้ไหมคะ
หน่อย
แม่นเนาะ
สงสารเขาบ่
บ่กล้าซื้อ
บาทมันบาทมันหน่อยกำละสิบพันบาทซื้อบัตรหลาย
เพื่อเขาสิปลูกได้เนาะ
หน่อย
เกินก็บ่กล้าเนาะ
บ่กล้าเอามาจักเฮ็ดให้กินกินกินบ่หมดเนาะ
กินเทื่อเดียวก็บ่อยากแล้วเนาะคันว่าร้านเราขายตำแม่นอยู่เนาะเรือนขายตำขายหยังซื้อมาตำ
หน่อย โดยโดย
คันมีข้าวปุ้นเขายังกินกับกะปิยังว่าแน่เนาะ แซ่บเด้
บ่ได้ลองเบิ่งก็ ลองเบิ่งก็เอามานึ่งใส่หม้อซึ่งแล้วกินกินกับแจ่ว
เออก็แซ่บอยู่แม่นซังแก้ว
นึ่ง
เรากินแบบตำกินหลายก็บางเทื่อก็ผิดกระเพาะเสียบท้องเนาะเอามานึ่งกับป่นกบ
นึ่งนึ่งสุก ป่นกบป่นหยังจะ
แม่นเข้าท่าอยู่
เข้าท่าอยู่จัก
แม่นๆแซ่บอยู่เดะล่ะ
สิซื้อมาลองเบิ่งก่อน
บางคนก็ป่นใส่กับกบเนาะ
ซื้อบ่หลายซื้อประมาณสิบพันก็เหลือกินแล้วเนาะ
สาวพันบัดหลายโพดเนาะเต็มกระตา
หลายเลย หลายเลยบักถั่วเหมือนว่าในยามนี้เนาะ
แม่นถูกช่วงก่อนก่อนตอนดำนานี่แพงแพงกำสิบพันนี่นับหมากโลดหมากละพัน
เออ โดย
แต่ว่าตอนนี้นี่หลายแต่ว่าหมักแตงช่วงนี้บ่ค่อยมีเนาะสังแก้ว
โดย
หมักแตงหมักสาลีนี่ยังแพงคือเก่าอยู่
มันคนบ่ค่อยปลูกบ่คือมันปลูกยากบ่
มันปลูกยากหรือว่าจั่งใดเนาะ
ยาก มักถั่วผัดปลูก ปลูกปลูกน้อยผัดได้กำไรดีนะ
แต่ว่าสำหรับเราว่าบักถั่วนี่ปลูกยากค่ะ พอปลูกมีแต่แม่มีแต่เพลี้ยน่ะปลูกบ่เป็น คั่วบ่ได้หั้นน่ะ
บ่ฉีดยาเนาะ
เขาก็หลิ้นยาเคมีเนาะ
แม่น
เขาหลิ้นเคมีเห็นบ่หมักหมักงามๆใสๆอย่างนั้นแม่นแหละ
เบ่งๆอวบๆอะเนาะ
เคมีล้วนๆเลย
แม่น
แม่นถ้าบ่มีเคมีอันว่าปนน้ำนี่มีแต่มดแต่แมงอยาก
อืม
กินบ่ได้มีแต่บ้งกัดอิหยังเบิดแม่นความ
กินน้ำเนาะ
นั่นแหละ
เพิ่นอยู่ เขาว่าปลูกยากเลยปลูกบักถั่วนี่
แม่น
มดหลายเพลี้ยหลาย คือตอนแลงทางสร้างแก้วก็เที่ยวเมือบ้านทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
ก็เมื่ออยู่บางมื้อก็
บาบ่
มื้อ มื้อเมื่อมื้อบ่แหล้ว
สำหรับเที่ยวคุมื้อแล้วก็ว่าไกลอยู่บ่เจ้าว่า
ธรรมดาเดะ
เราเที่ยวลื่นแหละเนาะ
แล่นรถชั่วโมงหนึ่งหรือว่าบ่ถึงชั่วโมงบ่จัก
อื ม
แต่ไปออกเมือแต่พี่ก็ประมาณชั่วโมงนั่นแหละ
ธรรมดาอยู่เด้เนาะ
ฮอด มันก็บ่ได้ไกลเดะพอแล้วจากทางแบงออกไปก็สิบเจ็ดกิโลเลย
อืม
สิบเจ็ดกิโลแม่นฮอดบ่ฮอดเรือนเลย
เรือนก็หม้อแคมทางอยู่บ่แหละ
ก็เข้มทางนั่นแหละทางดำเลย
อา แต่ว่าสร้างแก้วนี่ก็มีงัวบ่
มีอยู่
แล้วไผเบิ่งข้า
ก็ลูกแหละ
เพิ่น
ลูกสาว
ลูกสาวกับเมีย
สาวก็ เลยกับเมียแหละ
อืม เพิ่น
มันก็ มีการเลี้ยงบ่หลายบ่กล้าเลี้ยงหลาย
เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
เป็นยาแล้วมันออกแล้ว
อืม
ก็ตอนหน้าพ่อก็หาเงินบ่บ่ได้ลูกก็นั่นแหละบ่ค่อยสิส่งส่งให้ให้ลูกเรียนจบ
แม่น
แล้วบ่มี
เพราะว่าถ้าเราหาเงินบ่ทันนี่
อืม
สำหรับ สำหรับแบบว่าเขากินแบบเดือนละสี่ห้าแสนก็ยังอุกเลยหาบ่ทันเนาะ
เหนื่อย
จักสิเอามาแต่ไส
ช่วงนั้นก็ใช้เงินหลายนักเรียนเนาะ
แม่น
บัดม.นี่ก็ต้องใช้เงินหลายหลายกว่าประถม
แม่น ขึ้นตามห้องใหญ่เนาะเก็บตามห้องใหญ่เรื่อยเรื่อย
โดย
ใครอยู่ดอกเพิ่นออกเฮียนก็เพิ่นหาเงินเป็นอยู่เนาะ
เพิ่นก็เรียนฮอดฮอดแต่ม.สองมม.สองม.สามนั่นแหละ
อืม
ม.สามน่ะหลายคนบ่จักน้องหล้าบ่จักน้องเสือทองแนวอันอายุรุดๆกันได้เรียนน่ะอ่า
แม่นแต่ว่าน้องดาวถ้วยทองก็ ม. สอง ม. สาม คือกันบ่
น้องน้องหล้าของม.สี่จบม.สี่ได้ไปประกาศม.สี่ข้างในน้องหล้า
อืม นั่นแหละเนาะ จักสิส่งผู้ใดเนาะ หลายคน
เลย น้องน้องน้องเสือทองเอาไปประกาศประถมเลยออกเลยให้น้อง
อืม
ศาลาให้น้องน้องสาวเรียนน้องสาวเรียนผัดรถรถอันนั้นนะรถเก่าๆรถอันเจ็ดบางเทื่อบ่เทียนบอดไปทางทางตาย
อืม
ตายรถขึ้นยากว่าจูจูงรถมาไปแต่อีต้นไหนต้นโลกไปเห็นโลกแล้วต้นโลกเพราะว่าผมมีเงินเงินออกรถให้ลูกใหม่
อืม วิบากเลยเนาะ
ตอนเรียนเลยตัดสินใจเอ้ยเห็นที่อยากก็อยากซะนางไงบ่ต้นเจ้าเจ้าก็รถรถก็บ่มีบอกเลยบอกตรงๆว่า
อืม เลาก็อยากหย่าอยู่บ่
เราก็ตอนนั้นแรกเราเราก็บ่ยาบ่จักยา
เออ
มามามาได้ได้ออกมาปีหนึ่งปีที่สองเพราะเฮาเฮาอยากเรียนเรียนออกรถแล้วไหมพอพอได้รถคันนี้รถน้องแต่ทองเนี่ย
โอ
ให้รถรถนั้น
้
เนาะน้องน้องทองว่าเห็นมึงเอาไปเฮียนแล้วกูขี่ไปเฮ็ดเวียกได้เอารถยังขี่อันไหนขี่บัดนี้
ญาติกันอีก
เออกูก็บ่ได้ขี่รถไปเฮ็ดเวียกแล้วว่ะ
อืม
สั่นละอย่าอย่าซะว่ะ มันเราตัดสินใจอย่าเลยเดี๋ยวนี้เราก็บ่เฮียนแล้วใหญ่แล้ว
อืมบ่กล้าเข้า
อ่า
เฮียน
แล้วหลายปีเลย
หมู่ไปเฮียนฮอดมมหกมเจ็ดแหละตัวจะไปไปเข้ามสองอีกก็มสามอีกมสี่ก็บ่กล้า
แม่น
เออคันเฮียน
แล้วล่ะก็
แม่น
หากะ
โดย
ฮอดมสอง
โดยจักสิให้เราไปต่อมเจ็ด <laughs> เอ้ ไปต่อได้อยู่แต่ว่าข้อมูลเขาบ่ถึงปัดเรียนบ่ได้อีก
เขาลัดเอาซื่อเนาะแม่น
โดย กลัดในกลัดได้เพิ่นก็ หับครูอาจารย์
บำรุงเด้อจ้ะเรียนบำรุงเด้
ก็ใส่เงิน บ่ลงบ่ลงเอาสามเดือน
อืมเพิ่นเอาเท่าใดเดือนแบบเราเรียนบำรุงนี่
ก็บ่ฮู้อีงตามโรงเรียนเนี่ย
โอ
โรงเรียน้นอกเขาต้องเรียนนอกถ้าเราจะเรียนนอกเขาต้องไป ไปเรียนเวลากลางกลางคืนนะเสี่ยงบ่บ่ให้ไปดีกว่า
อืม เสี่ยงบ่
เสี่ยงถ้าโรงเรียนนอกเพิ่นมันเปิดแต่อยู่เซโนเนาะ
อืม
กลางคืน
ต้องหาห้องพักแถวนี้เนาะต้องเช่าห้อง
โดย เรียนกลางคืนบ่ได้ เสี่ยงเสี่ยงหลายอย่างเพราะว่าเป็นแม่ยามมันยิง
แม่นๆ
แม้แต่ผู้ชายก็ยังบ่กล้าให้มาเรียน
มันกลางค่ำกลางคืนเนาะ
โดยกลางคืน
แม่นแน่นะเนาะผู้ชายก็คือ
เสี่ยง
เสี่ยง
ย้านอยู่
เสี่ยงทางไปทางมา
แม่นการเดินทาง
แฮงคู่มือนี่แฮงจนได้ลักเอารถบ่นั้นลักรถบ่นี้เนาะ
แม่นส่วนหลาย
แม่น
โดย
ลัดตีเอารถน่ะหลายเนาะ
ที่เอารถ ไปผู้หนึ่งผู้เดียวกลางคืน นั่น
อันตรายหลายเนาะบ้านเมืองเฮาซุมื้อนี้ก็ได้โอ้ยเนาะ
อยู่ยากเนาะบ้านเมืองนี่โอ้
ก็เปิดเซเว่นอันน้ำเซโนใหม่เด้เด็กน้อยมาดินก็เขาก็ลัดเอารถ
แม่น
ไว้ขนาดเวลาเขาเอา
มีมีเบิ่งในอันนั้นคลิปตำรวจมื้อเช้านี่ เพิ่นจะถ่ายถ่าย ลงเพจลงหยังนั่นแหละเพิ่นจับโจรได้จับคนที่ลัก
โอ้
ใส่ทั้งกับตีนกับมือ อยู่แถวแถวเมือง หยังแถวเวียงจอกเวียงจันทน์หมดแหละ
อืมหลายได้แต่
อืม
เออ
นั่นก็โจรก็ได้
เพิ่นจับ จับมาว่าถามถามว่าอาชีพลักรถโดยเฉพาะบ่ได้หยัง
<laughs>
การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยบ่ได้เฮ็ดถามว่าบ่ได้เฮ็ดบ่บ่ว่ะ
อาชีพลักรถโดยเฉพาะ
ลักรถโดยเฉพาะเลย
โคตรโพดเนาะ
อ๋อ
เป็นหยังจะบ่อยากเฮ็ดนา มันเมื่อย
อ่า
ตอบ
อ๋อ
โจรตอบตอบเจ้าหน้าที่ว่าเมื่อย
<laughs> ตอบเป็นฉันมันเมื่อยติ
เออ
แล้วตำรวจตอบว่าจั่งใดซะ
เออหาลักรถได้เฉพาะเนาะ
อืม
ลักรถโดยเฉพาะว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง
คือว่าเนาะสมมุติว่าเพิ่นไปปล้นเอารถราคาแพงๆออกใหม่ๆบัดเวลาเพิ่นไปขายก็ได้ราคาดีเนาะ
เออ โดย โดย
เพิ่นบัดลักเรื่อยแหน่บัดโดนๆจึงถูกจับได้เนาะ
อาชีพลักรถโดยเฉพาะโอ้โหเต็งว่าในลาวนี่ก็มีเสยว่ะ
เนาะ
อาชีพลักรถ
จับได้แต่ตลอดชีวิตโลดเนาะแบบน่ะ
อืม
จับได้เด้อโอ้โธ่คนบ่ได้ น้อยไดบักใหญ่
โดย
คนใหญ่โอ้โธ่
คนขี้ม้าขี้กาก็ว่าอีกอย่างเนาะอันนี้ก็คนแบบ
โดย เพิ่นว่าเป็นอาชีพเพิ่นเว้าเฮ็ด
อื ม
เฮ็ดมาหลายปีแล้วว่ะ
จนว่าเซียนนะเนาะ
โดยเซียน ก็มีเฉยเลยลักรถโดยเฉพาะว่ะโอ้เออ
อึ้งเลยเนาะบ่คิด
เออ
โอ้ยเนาะ
ว่าสิได้คำตอบแบบนี้เนาะอาชีพลักรถ
เออ เออ
แบบไรก็มีเบิดนะมนุษย์มานาหั่นนี่
ให้นาตะกร้าไหน บ่ได้เฮ็ดบ่บ่ว่ะ
เออ
บ่ได้เฮ็ด
แต่สิมีก็บ่เฮ็ดนะเนาะ
เมื่อย เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดไปก็มันก็เมื่อยว่ะ
โน
บ่คุ้มค่าว่ะหาลักรถได้สบายว่ะ
อืม
อืม
ลักมาก็ไปขายได้เงินสบายสบายสบายบ่ได้ซื้อว่ะ
ลักมาแล้วไปขายแบบไปเอาของลักแบบบ่ต้อง
โดย
มีแต่ว่ากำไร
ลงทุนเนาะความคิดของเพิ่น
โดย
ล้วนๆได้บัดนี้ติ
กำไร ง่ายกว่าว่ะโอ้นั่นนี่ก็มี ก็น่าสงสารอยู่ผู้ถือของให้เนาะ
แม่นผู้ถือของให้ก็อีตนแน่นอนบางเทื่อเบิดครอบครัวเรือนแบบอาศัยรถคันเดียว
สงสารอืม เดือกันเดียวหมู่ไปลักเอาซ้ำ
บางเทื่อบัดบางคนก็ยืมเงินเงินหมู่เลยมาซื้ออะ
เลย
เนาะ
ดาวดาวก็มี
แม่น
อยู่อยู่บ้านน่ะมีหลายคนอยู่ดาว ดาวดาวละให้ลูกขี่
เขาลักไปซ้ำบ่
ดาวได้ประมาณเดือนหนึ่ง ลูกขี่ขี่มาโรงเรียนไปจอดไว้ หลอกกระแจข้อก็บ่อยู่จักเป็นอะไร
ชมว่ามืออาชีพเนาะ
หน่อย
เขาบ่ย้านให้หรอกกุญแจกุญจานะเขามืออาชีพนะ
หน่อย
แม่นบ่อยู่เด้สำหรับคอน่ะ
น้องน้องน้องหล่าเห็นรถกว่าลาวรุ่นเก่าเด้ เอากระแจข้อมาหลอกไว้ หลอกรถอยากหักเขาหักแล้วจังไดวะ
เนาะเก่ง
หักลองเบิ่งหักไปหักมาหักไปหักมา บ่ได้บ่ได้ เอาค้อนวัดวัดไปมาเขาเขาหักเอาซื่อ <laughs> ยังบ่ออก
วันนี้นะบ่แม่นมืออาชีพเนาะ
บ่ผ่านบ่ผ่านแบบนี้เนาะ <laughs> อ่า
บอกว่า เขาหักได้จังได๋แล้ววะ อ่าบ่ได้
อยากลองเฮ็ดคือเขาติ
เมื่อยเฮ็ดแล้วบ่ได้ว่ะ อ่า
อืมเขาอาจจะมีกุญแจสำรองเนาะสำหรับมือมืออาชีพนี่
บ่ได้เขาหักเอาโลดได้
เขาคือฮักได้จัง
เขาหักเก๊กบ่ฮู้
คือไวแท้แต่เขาฮักกันเนาะคือรักน้องรถน้องตูบี้ก็ไวครับ
เขาเฮ็ดเฮ็ดเก๊กบ่เร็วไปเลย
มีจังหวะของมันบ่เนาะ
บ่ฮู้
บัดน้องชายหล้าเฮ็ดจนว่าเขาฮักมา
หัก ทดลองทดลองว่าบ่ได้ว่าว่า อันรถ ทดลองกับใจเฮือน
อา
ใจเฮือนน่ะ เอาคนตีโข <laughs> ยังบ่ออกโขเองก็บ่ออกบ่แม่นเฮาบ่แม่นโจรน่ะนะ
โดย
เคาะเคาะมาประตูจนจนสิเพยังบ่ออกอยู่
แม่นบางเทื่อก็เวลาลืมกุญแจเรือนนี่ส่วนหลายจนได้ว่าได้ยินออกตอกไม้
เออโดย
ว่าเขาเฮ็ดคือว่าเอาไม้น้อยๆเฮ็ดตัดคราวเดียว
อืม ลวดเส้นเดียวก็แค่แง่ออกได้
เนาะแม่นๆกิ๊บจั่งเทื่อกิ๊บดำน่ะก็ยังเฮ็ดได้บัดลองเฮ็ดเบิ่งลืมกุญแจบ่ได้
ก็เงิดอยู่ได้ โดย โดย โอ้ยว่าเพียงแต่เอากีบให้เอาคนตีโลดเดี๋ยวเจ้าทับ จนอุก
แม่นจนบุ้มเลยติ
จนบุ่น
จนบ่เป็นตาใช้
คนตีจนบุ่มหมดจนว่า จนได้ไปลงทุนเงินอันครีมนี่ตาเล็ก
บางเทื่อก็จนว่าได้ตัดกุญแจแม่นความสร้างแก้วอยู่
เนี่ย บ่ได้หลายหน่วยเลยกระจายลูกกระจายเหี้ย
โดย
ได้ได้ไปซื้อกันไกรตาเล็กเป็นคือ เคยตาเล็กนี่
โดย
เอาไปหนีบออกเออ บ่ได้ได้
ถ้าตัวเฮานั่งลิ้นน้ำสางแก้วนี่ก็หึงพอสมควรเด้น้องเพิ่น
โดย
โดย
สิสิอยากเข้าอยากน้ำในบ้าน
ต้องใส่หลาเอิ้นพ่อกินข้าวแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เพิ่นยังบ่ทันตบกบจ้ะบ่ว่า
โดย ยังบ่รู้กบว่าสิ
อ๋อไผสิเป็นผู้เฮ็ดแต่ละเทื่อน่ะ
จัดการตบ เอาน้องน้องหลาแหละ
โอ
อ่า
น้องหลาน้องจะตอ้งกันได้ได้อยู่
ปกตินี่กินจักโมงกินข้าวเที่ยงน่ะ
ก็สิบสองเดี๋ยวนี้จักโมงแล้ว
จักโมงเด้อสว่าง
โยแม่นสิบายเด้บ่
เออ
<laughs> บ่ายสองบ่ายสามแล้วจักนี่เนาะ
เฮาก็ สิได้จบคลิปแล้วบัดนี้ให้เพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำได้สลายเอ้ยเนาะ
โดย
แม่น
โดยอันนี้ก็สิได้อันนั้นได้ส่งบ่ายก็สิได้เมื่อบ้านนาธาตุ
อ่า
ญาติพี่น้องก็เสีย
โอ้สิไปงานศพ
ช่วงบ่ายนี้
โดยไปเมื่อส่งสการเพิ่น
อ๋อ มื้อผู้เดียวบ่
ใกล้ได้นี่ใกล้สิบาย
เมื่อผู้เดียว
โอ
ได้เด้อ
โดย้
เสียใจนำเด้อสร้างแก้ว
เนาะเสียใจนำ
โดยโดย
อืมเพิ่นเจ็บโซบ่หรือว่าเป็นหยังน่ะ
สร้างแก้วพี่น้องเอ้ย
ก็ ด้วยโรคพยาธิของเพิ่นเองแหละ
อืมเฒ่าเติบบ่คนน่ะ
เป็น ก็บ่ทันเฒ่าได้คนผู้ดีผู้ที่สร้าง
เนาะ
สี่
เออ
คน
สิบกว่าปีนี่แหละ
บ้านเราคือบ่ยืนแท้เนาะสร้างแก้วบ่ว่าบ้านเจ้าหรือบ้านข้อยประมาณสี่สิบห้าสิบนี่ไปแล้ว
โดย สี่สิบปลายปีแหละหมู่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแหละเมียเมียเพิ่น
เออ
การเป็นโรคอันนั้นพยาธิเกิดพยาธิเป็นคอกินเลือด
อืม
คอกินเลือดเนื้อเลือดแล้ว เอายามาใส่ใส่กันอยู่ได้หลายปีเติบได้สองปีสามปีมาบัด ว่า อันโทรถามว่าเป็นหยังวะ ไปกวดเพิ่นว่าหัวใจล้มเหลว
อืม
อืม
เออตายโดยโรคกระทันหัน หัวใจล้มเหลว
สิได้มนุษย์มนาเฮานี่เนาะ
โดย คือว่าแหละฮอดขั้นคราวของไผของมันเนาะ
อ่า
แม่นแต่ว่าเว้าถึงกับบ้านเราบ่ค่อยยืนเนาะ
เขาก็ โดย
สี่สิบห้าสิบนี่
ไปต่างประเทศว่าร้อยปีก็มีเนาะเพิ่นยืน
แต่ว่าพอไปเห็นประเทศไทยเพิ่นน่ะป๊าดเป็นตาสะออนเป็นร้อยปีจนสั่นงอกๆๆอยู่โรงหมอ
จักเป็นหยังแต่ว่าเกิดเกิดเป็นโรคคอกินเลือด
บ้านเราบัดห้าหกสิบนี่ ลองหาโลดอาบ้านนี่บ่ได้ค่อยมีคนเฒ่าอยู่บ้านนี่แบบร้อยปีห้าแปดสิบปีส่วนหลายมีแต่ห้าสิบ
เนาะ โดย โดย ร้อยร้อยกว่าปีเนี่ยหายากเนาะ
แม่น คาดว่าเพิ่นสิแจกเงินแบบว่าอะครอบครัวละหมื่นบาทแบบสำหรับครอบครัวใดมีคนเฒ่านี่ยังยากอยู่ยังบ่เบิดอยู่สมมุติว่าเอาเงินมาสักแสนบาทนี่
ผู้เฒ่า
<laughs> บ่มีอีหลีนำบ้านน่ะ
บ้าน บ้านเมียบ้านของแม่ของน้องชลานี่ก็น้องหลานี่ก็ มีก็บ่เกิน สามสิบคนดอก
หาคนเฒ่าอยู่บ้านรุ่นแบบว่าร้อยปลายปียากยากบ่ค่อยเห็น
เด้อ มีมีแต่ อยู่บ้าน บ่นั้นลุงอยู่คุมื้อนี่ แม่ของพ่อบ้านบุญ
อ๋อ
ว่า ฮอดอีกอยากฮอดแล้วเนาะร้อย ก็แข็งแรงได้ยัง
อืม
เฮ็ดเวียกนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
บุญเพิ่นหลายเนาะ
ท่าลูก โดย ก็เหลือแต่ผู้เฒ่าผู้เดียวนั่นแหละในบ้านนะ
อื ม
เดือนสามมาเดือนสามมาไว้สามค่ำเพิ่นเคยไปให้ผู้เฒ่ามัดแขนให้
โดย
เพิ่นเคยไปให้เพิ่นมัดแขนให้อยู่ดีมีแรงขอ
อืม
อืมแม่นๆ
คนคุณเพิ่น
ถ้าว่าผู้ใดเฒ่าอายุยืนให้ผู้เฒ่าผูกแขนให้ถึงจะได้แนวเพิ่นเนาะ
โดย โดย ก็อยากได้อยู่ได้
<laughs>
จักละยังบ่ได้โรคพยาธิหลายกว่ามื้อนี้
อื
แม่น
เดี๋ยวอยู่
มโดยโดย เอาก็สิบ่รบกวนสร้างแก้วเนาะไว้
โดย
ให้เพิ่นเพิ่นสิได้เดินทางเนาะเดินทาง
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้ อเนาะขอให้
โดย
ไปงานศพพี่น้อง
เดินทางปลอดภัยเด้อสร้างแก้วเด้
โดย
โดยเนาะ
อไปมาก็ระมัดระวัง
โดยโดย โดย
รถล้างหลายฉันเนาะช่วงค่ำแห้งหลายรถหลวงลุง
แม่น
โดย
สวรรค์
แม่น
สบายดีเด้อเนาะ
อ่าสบายดีสาแก้ว
โดยสบายดี
กะ นางดินน้ำสร้างแก้วกับน้องชายหลาเว้าเนาะพี่น้องเนาะเว้าเรื่องว่าไปน้ำถกน้ำทาง มี ขโมยเนาะไล่เอารถเอา เงินเอาทองเนาะ ถ้าว่ากลางเว้นเพิ่นว่ารับประกันเนาะกลางเว้นก็ขึ้นย่านอยู่เนาะ เพราะว่ามันก็มีหลายเหตุการณ์แล้วที่ว่ากลางเว้นเนาะไล่เอารถรถจักร รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่น้องเอ้ยถ้าว่ารถจีนหรือว่ารถลาวนี่สิบ่มีไผปุ่นไปไผจี้เนาะถ้าว่ารถจักรไทยนี่จอดไว้บ่พอหานาทีนี่ก็สิหายแวบรถเนาะ <laughs> รถไทยนี่มักขนาดพี่น้องเอ้ยถ้าว่ารถจีนบ่รถลาวบ่จอดไว้เบิดมื้อก็บ่เป็นหยังเนาะ อันตรายเนาะ ก็ ทางสังแก้วเพิ่นว่ารับประกันกลางเว้นเนาะกลางคืนนี่บ่รับประกันเพิ่นว่า <laughs> ฟังเพิ่นเว้านี่โอ้ยเป็นตาย้านเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สว่างก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี